นี่ก็คือ
สำรับติง
สวัสดีค่ะพวกเราสำรับติงอยู่กับพวกเราในรายการ
สวัสดีค่ะ สำหรับ
เมื่อนี้เร
มื้อนี้ React
สวัสดีครับเปียชาครับ
อิงฟ้าค่ะ
วิวจ้า
ปีใหม่จ้า
เออ
เออ มา
สวยนิดนึง วันนี้ต้องสวยนิดนึง เพราะว่ามา reaction เป็นคือชื่อว่า
โฟอีฟนะคะ
โฟร์อีฟ กับเพลงใหม่ของเขา
อย่า
อ่า
อืม
ล่าสุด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 
ชื่อเออคิดคิดนะ
คิดคิดนะฮะใช่
คิดคิดออกไหม
คะ Let me know
อ่า Let me know
คิดออกไหม ไม่ไม่ออก
ไม่รู้เหมือนกันแต่
คิดออกไหมเดี๋ยวต้องไปดู
อืม
ใช่ว่าจะคิดออกไหม
อ่า
แต่เราตอนนี้ยังไม่รู้
สวย
ไปดู
มา โอเค
ไหม
โอ้โห
หูอาย
ใจเย็นๆอุ้ยน้องโจ
อุ้ยมึงฮันน่าเหมือน เหมือน feel แบบ ดูด
เหมือนิอันนี้เลยอ่ะพูดอ่ะ
เพลงเศร้าปะเนี่ย
เออ
โอ้โห
วายมาริโอเหรอ
พี่โอเหรอ
พี่โอเหรอ
โอ้โห หยุดดิ
อุ้ยเพลงแอบชอบอย่างนี้เหรอ
ไม่เข้าใจ เรานั้นเป็นแค่
กล้วยน้องกล้วยเปลี่ยนไป
ทุกคนเป็นนางเอก
ใช่ทุกคน
อ้าว มา มาจิก
ขับมือมันจิก
จิกส้มเขา เลมอน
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 อุ้ย สวยมาก
ร่วง
อุตส่าห์มาจิก อุ๊ย
อืม
อุ๊ย ใกล้เกิน
ชอบเสียงโทนนี้
โอ้ยเป็นการ์ด
ที่เธอคิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน
เอ้ย
คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง Baby let me know
โอ้โห
สวยมากแต่ละคน
ไม่ต่างกัน
โอ้โหดู
วิชวลวิชวล
โอ้โห กะไม่ให้แม่เต้นตาม
ไม่ไม่ แม่เต้นแล้วจะเหมือนแบบ
เหรอเออ
เหมือนอะไรโดน ไอโตแล้วมึง ไอโตแล้ว
โอ้โห
มึงไอโตแล้วทำไมอ่ะ
เอ๊ะทำไมรูปมัน
นั่นดิ
นี่ไงเขาส่งต่อรูป โจลิน
อ๋อเหมือนเอารูปให้เพื่อนต่อ
โอ้โหโอ้โห
อุ้ยคอนแทคสีอะไรอ่ะสวย
เอ็มวีน่ารักว่ะ
อืมอุ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว
สวยทุกคนเลยว่ะ น้องเป็นนางฟ้าปะเนี่ยทำไม
จริง หรือน้องเป็นพูด
เทพธิดาพูดดูเป็น
แต่ละคน
อุ้ยไฟน่ารักมากเลยอ่ะ
พูดจริงๆอ่ะ
อุ้ยแต่อ๋อ โอ้โห
แล้วความแบบว่าน้องตัวเล็ก
ออมลุคนี้เลิศ
อุ้ยพี่โอหยุดได้ปะ
อย่าอย่าแผ่วๆค่ะ
นี่มันพี่โชน
โอ้ยมีการบอกต่อ
เออเป็นการบอกต่อ
โอ้โหดูตาออมดิ
แก ลุคนี้ได้ว่ะ
อุ้ย
เล็บได้มาเสมอ
โอ้ my god
เฮ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
เหมือนพูดเลย
ปมผมหลุด
ไม่เขากำลังสื่อสาร
อ๋อเป็นวิธีการสื่อ อ๋อ
อ้าวเขาหายไปเหรอ
อ๋อมันคือคำใบ้ปะ
อ้า
หรือเปล่าวะ
โหทำไมทุกคนสวยขนาดนี้วะ
สีฟ้าเมื่อกี้เห็นสวย
สไตลิสต์ทำถึงเกิน
จริงอือหือ
เฮ้ย ขนลุกเดี๋ยว
โอ้
โอ้โห my god
โห
ฉันเป็นไอ
หล่อมาก อ้าย
อุ้ย
เอ๊ะเขากระซิบอะไร
โอ้ ชุดสวยว่ะ
สวยทุกชุดเลยอะ โห
อุ้ยไฟโตแล้ว
พันทุกคนโตแล้วมึงทุกคนโตแล้ว
อือหื
โอ้โห
อ
เฮ้ย
อุ้ย
เวอร์ว่ะ
พี่โอปะวะที่เป็น
อ๋อ
ที่ไม่ใช่คน
เป็น
เออ
เป็นเทพ
เหมือนเทวดาประจำใจ ขอขอ
อยากฟังด้วยอ่ะ
ขอรู้ด้วย
ขอขอเป็นคนไทยขอดู
อุ้ยสวยว่ะ
เอ
ค่ะเอ
เอ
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 หมุนตัวกับสไตล์โฟร์อีฟ
สวัสดีปะ
คิดว่าใจเราตรงกันคิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง
ร้องได้เลยมันมันหมายถึงว่ามันเออติดหู
มันดีอ่ะ เสียงไม้แบบ
คิดฉันคิดว่าไม่คิดไปคนเดียว
พี่กาเต้นตาม
คิดแค่คิดมันก็คงจะไม่
อย่าอย่าอย่าเต้นเลย อุ้ยหมอนใส่หน้าใส่เราอ่ะ
เดี๋ยวเดินเดี๋ยวเจอแน่
หัวใจเธอพูดมันได้หรือเปล่า
หู อ๋อแล้วเปิดเปิดหูเปิดหู
มาก
พูดมาสิจ้าอย่างเงี้ย
พูดมาเดี๋ยวจะฟัง
อ่ะ หยุดได้ไหม มี T-Pop Stage ด้วย
อยากเป็น ดูเลย
ต้องดู
ชุดฟ้าเหรอ
ชุดฟ้าจ้ะ
เลิศไป
อ่ะ
ชุดฟ้าสวยมากอ่ะ
ดู
ไม่กล้าดูรูปโปรโมทอ่ะไปดูจ้า
ทุกคนโตแล้ว
จริงทุกคนโตแล้ว
ไฟ ฮานา จอลิน ไม พันช์ ชาออม
ชาวออม
ตอนแรกพูดของน้อง น้อง
โอ้โห
อ้อ
อุ้ยทำถึงอ่ะ
stage เลิศ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันเห็นเป็นชุดฟ้าอย่าบอกว่าเปลี่ยนชุดอะ
อุ้ยเป็นไปได้
แปลว่าแบบมาทุกชุด
โอ้โห
แรง มึงสวยมากเลยอะสวยมากทำไงอะ
อุ้ยเดี๋ยวนี้แบบ แต่ดีมากเลยอะ
นึกถึง Mnet เลย
ทำไมถึงชอบมา
อุ้ยสมัยก่อนอะ
จริง
ใกล้กัน
ไม่เปลี่ยนชุดกลางเวทีด้วยนะ
ทำไมต้องทำให้ใจ
หมายถึงว่าแบบสวิช
ใช่สองรอบ
มาก่อน
สั่น
อะไรเงี้ยแล้ว
ทำไมสายตาเธอมีบางอย่างไม่เข้าใจ
นี่สิวะประเทศไทยก็ทำได้ เรามีของดีทั้งนั้น
ถ้าเรานั้นเป็นแค่เพื่อนกัน
โอ้โห
น้องไม้ใช้เสียงเนี้ย
ถ้าเธอนั้นไม่
เสียงทุ้มอ่ะ
ได้ไว้วัน ถ้าเธอนั้นไม่ได้คิดอะไร
เท่ว่ะ เท่ว่ะ
ท่อนนี้โคตรขนลุก
Baby could you please tell me why
เสียงเซ็กซี่อ่ะ
แม้ไม่พูดออกมาแต่ตาของเธอมันฟ้อง
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่ต้องฝืนได้ไหมถ้าใจเธอมันเรียกร้อง
ต้องเรียกฝ้ายแล้วต้องเรียกน้องฝ้าย
รู้ใช่ไหมว่าไม่ใช่แค่
สวยนางพญามาก
สุพรรณสุพรรณเซ็กซี่
เธอที่รอ ที่เธอคิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน
เสียงพันเซ็กซี่มากเลยเมื่อกี้
คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง
มาก
Baby let me know now ว่าใจเราไม่ต่างกัน
โอ้
คิดฉันคิดว่าไม่คิดไปคนเดียว
นี่มันคือเจ็ดวิชวล
คิดแค่คิดมันก็คงจะไม่
ทุกคนสวยหมด
ใช
ต่าง่ถ้าเธอรู้สึกแบบฉัน
อายตัวแล้วอ่ะ
ให้หัวใจเธอพูดมันได้หรือเปล่
อายตัวแล้วได้ไงวะ
โตแล้วเราแค่เห็นน้องตั้งแต่เด็ก
า
เออ
โอ้โหแต่ stage สวยมากเลยว่า
เห็นตั้งแต่เป็นเด็กถักเปีย
จะบ้า
ทุกอย่างที่เห็นฉันเชื่อ ยังไงก็มากกว่าเพื่อน ถ้าเธอจะบอกไม่คิดอะไรฉันว่าคงไม่ใช่เรื่อง
เลิศทำถึง
You know it's hard to try to keep it in my mind
โอ้ โหมึงกูไม่อยาก
ไม่อยากจะเจ็บอย่ามัวแต่
โจลิน
เกินอ่ะ
เก็บ to show me how you feel inside
ฮะ โตแต่หน้าแม่ได้เลยลูกเนี่ย
แม้ไม่พูดออกมาแต่ตาของเธอมันฟ้อง
อืม
ไม่ต้องฝืนได้ไหมถ้าใจเธอมันเรียกร้อง
แบบ
รู้ใช่ไหมว่าไม่ใช่แค่เธอที่รอ
เบบี
โอ้โหเบบี
ที่
เบบี
เออ
เธอ
ค่ะ
คิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะ
โอ้โห
คือชุดมันดึงมันมีเสน่ห์เนาะทุกคน
ไม่ต่าง
เนาะ
Baby let me know now
หมดเลย โหย
ว่าใจเราไม่ต่างกัน
มาก ฉันจะอยู่ไง
คิดฉันคิดว่าไม่คิดไปคนเดียว
แล้วทุกคนเต้นสวยหมดเต้นยังไงให้เซ็กซี่อ่ะเราเต้นแล้วเหมือนไหม
คิดแค่คิดมันก็คงจะไม่ต่าง
เฮ้ยเราจะทำได้ก็ได้
ถ้าเธอรู้สึกแบบฉัน
เอาเหรอลองดูก่อน
ให้หัวใจเธอพูดมันได้หรือเปล่า
เฮ้ย เปลี่ยนชุด
เก็บไว้ให้ฉันทำเธอนะ
transition แบบ
เลิศ T-pop stage ทำได้ขนาดนี้แล้วเหรอวะ
ถ้าเธอก็รอตลอดมาจะฝืนตัว
เก่งแล้ว
สวยมาก
เองทำไม
เหมือนเอ็มดี
แค่กระซิบเบาๆถึง
จริง
นั่นมันคือ stage ที่
ความรู้สึ กลึกๆที่เธอเก็บ
สมควรแล้ว
ใช่
อยู่ในหัวใจ
มันสมควรเป็นแบบนี้
Say you love me Say you
จริงเขาทำ
ดีมากดีแล้ว
need me ให้
คือเก่ง
ดี
หัวใจ
แล้ว
เอาอีก
คุยกันนาทีนี้
เป็นการ
ไปอีกค่ะ
ที
อ่ะไอ่
เธอคิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน
เสียงหวานมาก
คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง
ช่วยกูด้วย
Baby let me know now ว่าใจเราไม่ต่างกัน
อย่าเรียก baby แบบนั้น
คิดฉันคิดว่าไม่คิดไปคนเดียว คิดแค่คิดมันก็คงจะไม่ทันถ้าเธอรู้สึกแบบฉันให้หัวใจเธอพูดมัน
อุ้ยนี่ ผมในเอ็ม วี
ได้หรือเปล่า
โอ้โห
อือหือ
เสียงหวานมาก
อืม
ฉันจะอยู่ยังไงวะเนี่ย ฉันเขินอ่ะ
โอ้
โอ้
ยชอบจังหวะหมุนตัวกลับ
แม
โอ้ มั่นตัว fierce ตัวเลิศตัวปัง
อ
ไหนืดู ending
ม เออ
น่ะ
โห โอ้โหแต่ละคน
พี่ว่าเบบีโตแล้ว
ทุกคนโตไม่มีใครเบบี
สวยอ่ะ
นี่เบบี โอ้ยออน
ช่วยฉันด้วยจบละ
มา
อ่ะเมื่อกี้ฉันเหมือน กำลังล่องลอยอยู่บนสวรรค์นะ
คือดี
แบบ มีนางฟ้ามาร่ายรำให้ดูอย่างเงี้ย
จริงสวย
สวยว่ะ
แกแต่ละคนแบบเวอร์อะ
มาก
พี่เอ็ม
ตลอดไป
ทำอีกแล้ว
<laughs> ว่าละ
พี่ยังทำตลอดไป
เรามาพูดถึงตัว เอ็ม วี ไหมแต่ละคนคิดยังไงบ้าง
อ่าได้ หมายถึงเนื้อหา เอ็ม วี มันเหรอ
เนื้อหา เอ็ม วี
คือเขาดูไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาเพราะว่าเขามีการสื่อสารกัน
ใช่ไหม
อืม
การที่เขาเอาผมตัวรวมกันเหมือนในนี่มากอวตารเอาสิ่งเนี้ยไปจับกับต้นไม้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันให้ feel นั้นมากก็รู้สึกว่าเขาไม่น่าใช่มนุษย์หรอกสาวๆสิทั้งเจ็ดคนอะ
อ่าใช่แล้วตอนที่เขาบอกต่อกันเป็นวงกลมอะ
เป็นเหมือนการส่งข่าวส่งต่อข่าวอะ
ไปแบบ
อืม
ที่เหมือนแบบเป็นพิกซี่ที่คอยแบบว่า
เออใช่
อย่างเงี้ย
มันจะมีคำเหมือนเป็นสิ่งที่เขาเออเป็นการ์ดเหมือนเล่าบอกว่าคนนี้เล่าอะไรมาแล้วให้คนนี้ดูว่าเขาเล่าอะไรอะไรอย่างงี้ป่ะ
การ์ด คำถาม อ่า อ่า
เออเพราะว่าเหมือนมันย้อนกลับมาว่าการแต่ละคนเป็นปริศนา
ตอนแรกมันจะเป็นการ์ดรูปภาพใช่ปะก่อนที่จะกลายเป็นการ์ดปริศนา
ใช่
อ๋อใช่
อาจจะเป็นประมาณว่าเรื่องราวที่เขาเจอมากับคนคนนี้มันหมายความว่าอะไร เขาคิดอะไร
อ๋อเริ่มสงสัยแล้ว
เขาสงสัยแบบไม่รู้ว่าประสบการณ์ที่ฉันเจอมาเนี่ยเขาคิดอะไรกับเรา
อืม
อืม
เอออาจจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
อืม
แต่อันนี้ feel เหมือนอันนี้เลยอะไม่รู้ใช่ไหมอะมักกะลีผลไหม
เออเนอะเออก็
เออถ้าเป็นของไทยถ้าเป็นของไทย
เขาเขาเขาเรียกว่าอะไรอะเออ
ก็ feel ป่าหิมพานต์
เออประมาณนั้นเขาก็จะอยู่กับต้นไม้อะไรอย่างนี้เป็น
อันเนี้ยเขาก็อยู่กับต้นไม้จริงๆเนี่ย
แต่ก็รู้สึกเหมือนเขาจะได้คำตอบตอน
เฮ้ย
ใจ
จบมีแค่อาไออะ
คุยกับพี่โอ
แล้วเขาดูยิ้มแย้ม
ได้คุยและตอบกลับ
มันก็เลยดูเป็นเออ
แต่ว่าอาอาเป็นคนสุดท้ายป้าที่แบบเหมือนแบบการมันส่งมาถึง
ใช่ใช
ใช
น้องเป็นคนสุดท้า
่
่
ยเขาก็เลยต้องไปเหมือน บอกต่อเออ
สรุปเรื่องราว
อืม
สรุปเรื่องราว
ว่ามันเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่คะคุณผู้ชาย
เออ แต่ต้องพูดถึงพี่โชนของเรา
เฮ้ยแกเดี๋ยวนะงงมากทำไมพี่โอวันนี้กับพี่โอที่เป็นพี่ชนหน้าเหมือนกันเลยวะ
หล่อมาก
เขาไม่แก่เลยเหรอ
เอ้า
หล่ออมตะ
เขาไม่เคยแก่
เขาหน้าเด็กตลอดกาลจริง
เขาหน้าเด็กมากแล้วเขาโคตรหล่อเลยอะ
อ่าใช่
ๆโอ้หล่อหล่อหล่อมาเสมอเป็นพี่ชนในตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้
ดี
มา
แต่ว่าเวลาเรา react วงเนี้ยเรามีธรรมเนียมนะ
ใช่ว่าเราต้อง
ว่าเราต้องเลือก
เราต้องเลือกเมน
เลือก เอางี้ มีสอง stage ก็เลือกสอง stage
หรอแบบเอ็มวี
เป็นเอ็ม ว
อันหนึ่ง stage อันหนึ่งอย่างเงี้ยหรอ
ีอันหนึ่งกับ stage สดอันหนึ่งนายอ่ะ นายอ่ะ
เฮ้
เอ็มวีก่อน
สำหรับ เอ็มวีคุณโป
สำหรับเอ็ม วี
โม เรื่อง
กลัว ตาออม
อืม
ชอบอ่ะ ไม่เคยไม่ว้าวเขาเลยแบบเขาสวยทุกทุกรอบเลยอ่ะ
เนาะ ใช่
ไปคำที่สองคือ
หมอ
หมอ
ได้แล้วกัน
อาอา
อ่
เอ็
ยค่ะ
า
มวีแล้วไอ
เอ็ม วี ใช่ไหม
อืม
นี่
สวยสะดุดตา
นะ
เออสุด
จึง
ตา
ฉันเลือกฮันน่า
ฮานา
อ่า
อืม
โอ้โห แบบกระแทกเข้ามาในแบบตา
เลือกตาออมเหมือนกัน
ตาออม
ไม่ค่อยเห็น
อืมแต่จึ้งจริง
อืม
หมายถึงว่าปกติเขาจะได้เป็นแบบเปรี้ยวจี๊ด
วันนี้มีความห
อ่า
เฟี้ยววันนี้ออกหวานน่ารักมาก
วาน จริงอะ
อืมเขาเข้ากับทุกลุคอ่ะ
ทีม Upstage ค่ะ
อ่ะ
เลือกฝ้าย
ยาก โอ้ยจริง
จริงๆเลือกฝ้ายมาตั้งแต่
ดีนะ
เลือกฝ้ายมาสักพักแล้วแต่อืม
ดีมาก
เอ็มวี
อืม
นี้น่ารักมากสวยมาก
จริง
แล้วชอบโทนเสียงแบบนี้ของฝ้ายอยู่แล้วหมายถึงว่าปกติเขาจะได้เสียงทุ้มๆต่ำๆเป็นคนมีเสน่ห์ของเขาอะเออ
อืม อ่า
ไป
พี่ไมค์
พี่ไมค์
อืมก็เพราะเสียงสดของเขามันมันแบบอันนี้คือตัวของพี่ไมค์จริงๆอ่ะอืม
อืม เลือกค่ะ
เลือกผัน
หัน
ฉันชอบเสียงหวานมาก
พี่ค่ะ
คือแบบ <laughs> ฟังแล้วแบบ
พูดมาได้เลยค่ะใครจะพูดลูก
แบบ แกมันเสียงหวานมากเลยอ่ะใจสั่นใจสั่นมาก
อ่ะ
โจลิน
อุ้ย
เพราะว่าตอน stage อ่ะมันเป็น
สะใจว่ะ
มันก็แรปเหมือนเดิมแต่ไม่รู้ทำไมเพลงนี้ดูต่างสำหรับพี่นะ
อืม
มันดูหวานขึ้นไม่ใช่
อืม
feel หนักแน่นแต่มัน feel แบบอยากรู้ว่าเธออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่แล้วผมทรงนี้สวยมากเลยอ่ะ
จริง
มึงสรุปเราเราเลือกเจ็ดคนเลย
เข้ากับโจลินมาก
ใช่
แต่ว่าเลือกคนละ stage ก็ทุกคนเด่นหมดเลยอ่ะ
ใช่
อืม
แล้ว high note ก็ไม่เคยผิดหวังอีกแหละ
เออจริงตลอดไปอ่ะสรุปว่าเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงเกี่ยวกับคิดเกี่ยวกับเขาคนนั้นใช่ไหม
อืม คิดว่าเขาคิดเหมือน
เขาคิดคิด
เขาคิดเหมือนเรา
เรา
เขาคิดคิดว่าคนคนนั้นเขารู้สึกเหมือนที่เรารู้สึกเปล่า
ไหม
เออ
หรืออาจจะเป็นเธอคิดฉันคิดมันก็เลยเป็นคิดกับคิดหรือเปล่า
อย่างนี้
ก็เป็นไปได้หมายถึงว่าแบบความคิดเธอกับความคิด
ก็หมายถึงว่าเธอก็คิด ฉัน
เออ
ฉันเออ
ก็คิดแต่ว่าสิ่งที่เราคิดมันตรงกันไหม
อืม
แบบนี้หรือเปล่า
แต่เขาดูเชื่อนะว่าอีกฝั่งหนึ่งชอบเออคิดว่าตรงกันเชื่อว่ามันตรงกัน
ว่ามันตรงกันหรอ เออคิดว่ามันตรงกัน ก็แต่แต่ละ moment ที่อยู่ในการ์ดอ่ะมันก็แบบ ก็สวยอ่ะแบบ
อืม
เขา
บางต้นไม้ต้นหนึ่ง
มันมีท่อนที่เขาบอกว่าทุกอย่างที่ฉันเชื่อยังไงมันก็มากกว่าเพื่อนอ่ะ
ใช
เอ่อก็
ก็ดูเธอ
ถ้าเธอจะบอกว่าไม่คิดอะไรอ่ะมัน
มันไม่ใช่
มันไม่ใช่อ่ะคือเธอทำมันมันเกินเพื่อน
แต่ประเด็นคือเจ็ดคนรู้ไหมว่าชอบคนเดียวกัน
นั่นน่ะสิ
เออก็น่าจะรู้แหละเพราะว่าเขามานั่งซุบซิบกัน
เออแล้ว เนี่ยหรือว่าเจ็ดคนนี้เป็นคนเดียวกัน
<laughs> อีไซเอา
เป็นเป็นร่างแยก
เออเป็นร่างแยก
ว่าหรือว่าตอนรวมตอนที่นั่ง
ใช่เพราะว่าเขาต้องแบบรวม
รวมเป็นเอาเพราะเหลือหนึ่งใช่ไหม
เหลือหนึ่งคนอาจจะเป็นอาไอก็ได้เพราะว่าเขาได้เป็นคนคนสุดท้ายที่คุย
อ้าวโคตรพูดเลยอ่ะ
อืม
แฟนตาซีเวอร์คุณนะมีใครเฉลยได้ไหม
อ่า
ใคร
มาบอกด้วยนะคะ
รบกวน
เออมีใครคิดเห็นยังไงก็
คอมเมนต์คุยกัน
คอมเมนต์กันมาได้
ใช่ for I ทั้งหลายนะคะ
เออเพื่อมันจะมีเรื่องเล่า
เออเผื่อเผื่อ
เออ
เรื่องเล่าอะไรสักอย่าง
ว่าเขามี story อะไรที่เราอ่ะ
ใช
เออ
่
ไม่ได้รู้เพราะว่าเราอาจจะแบบไม่ได้รู้ลึกรู้จริงขนาดนั้นเราก็อยาก่จะรู้ค่ะเป็น
ใช่ ใช
อืม
คนไทยสุดๆเลยอยากจะรู้อ่ะวันนี้นะคะสำหรับติ่งไปก่อนนะจ๊ะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งมือหน้าสำหรับติ่งจะอะไรมาเสิร์ฟก็ติดตามชมนะจ๊ะวันนี้
ไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
จ้า
ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย